สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนไม่สนไทยลีกนิโคลัส มิคเคลสันลุยกัลโชซีเรียอิตาลีคิดถือต้องแล้วเพราะไม่พี่น้องมันต้องจังซี่ยาสีมายาสีมาไปยุโรปนั่นละไม่สนไทยลีกนะครับโค้ชโชโชคทวีพรหมรัตน์เปิดใจนิโคลัส มิคเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยที่กำลังทำผลงานบนเวทีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์อยู่ณขณะนี้มีความต้องการนะครับที่จะไปเล่นในศึกกัลโชซีเรียอิตาลีซึ่งทางโค้ชโชคเล่าว่าลูโซได้เคยเปิดเผยกับตนนะครับว่าตัวเขาอยากโฟกัสไปเล่นในลีกกัลโชซีเรียอิตาลีตอนนี้โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ได้ชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของนิโคลัส มิคเคลสันวิงแบ็กลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ได้ออกมาขอเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับการท่าเรือ เอฟ ซี ช่วงก่อนที่จะเข้าเก็บตัวสู่แคมป์ทีมชาติไทยเพื่อรักษาสภาพร่างกายว่าเป็นนักเตะที่มีวินัยสูงมากฉะนั้นแล้วอย่ามาเล่นในศึกไทยลีกเลยต้องไปยุโรปเท่านั้นนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวออกมาแล้วนะครับคอนเฟิร์มไม่สนไทยลีกไปกัลโชซีเรียอิตาลีโดยทีมในศึกกัลโชซีเรียอิตาลีนะครับทีมที่อยู่กลางตารางนะครับตลอดไปจนถึงทีมที่ดิ้นรนหนีการตกชั้นสนใจที่จะคว้าตัวลูโซไปร่วมทีมนะครับคอยไปกระชักเลือกเลื้อยทางฝั่งขวานั่นเองนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับลูโซสไตล์การเล่นดุดันเร้าใจบุกแหลกขี้แตกขี้แตน ด่วนอินเดียพ่ายยับนะครับส่งผลต่อทีมชาติไทยทีมชาติอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้พ่ายแพ้เป็นนัดที่สองในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จากความพ่ายแพ้ต่ออุซเบกิสถานไปสามประตูต่อศูนย์ส่งผลในสถานการณ์แบบเรียลไทม์ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยทำอันดับพุ่งแซงอินเดียขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสี่ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอินเดียนั้นนะครับที่เคยรั้งอันดับท็อปหนึ่งร้อยของโลกอันดับโลกล่าสุดล่วงลงมารั้งอันดับที่หนึ่งร้อยห้าของโลกแล้วนะครับอุ้ยไทยแซงแล้วครับอินเดียดมดากไทยแหละปัตตานีพ่อแม่พี่น้อง พูดถึงอย่างมากนะครับชมช็อตสุภโชคโชว์สกิลแหวกสองทำเอาแข้งท็อปเก้าสิบแปดของโลกใหญ่กว่าแต่ล้มลงแบบไม่เป็นท่าเลยตัวเล็กแข็งแกร่งมากควันหลงหลังจากจบเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของกุนซือ ชาวญี่ปุ่นมาชาดะอิชิอินะครับโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะคีร์กิสถานทีมอันดับที่เก้าสิบแปดของโลกไป สองศูนย์ ประเดิมชัยชนะในนัดประวัติศาสตร์นัดแรกในรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียล่าสุดนะครับได้มีหนึ่งช็อตที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากสำหรับการแข่งขันบนเวทีเอเชียแมตช์นี้กับช็อตเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นคอนโซลซัปโปโรโชว์สกิลสุดมั่นเล็กไม่กลัวใหญ่กระชากหนีสองผู้เล่นต่อหน้าดื้อๆทำเอาแข้งคีร์กิสถานทีมอันดับที่เก้าสิบแปดของโลกที่พยายามเข้ามาเอาบอลถึงกับต้องล้มกลิ้งแบบไม่เป็นท่านะครับเรียกได้ว่าช็อตนี้ฮือฮากันเลยทีเดียวโดยนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับในอาการนำทัพของกุนซือมาชาดะอิชิอิมีคิวลงเล่นในนัดที่สองพบกับทีมชาติโอมานทีมอันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทยสามทุ่มครึ่งนะฮะที่สนามเดิมสนามอับดุลลาบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์ สื่อญี่ปุ่นทึ่งนะครับแนวรุกไทยสามคนแม้ขาดชนาธิปญี่ปุ่นมอง สามเอส ขุนพลตัวฉกาจของอิจิอิสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าสามแนวรุกทีมชาติไทยได้สร้างความยากลำบากให้แก่แนวรับของคีร์กิสถาน ในรายการจากสื่อดังของญี่ปุ่นพูดถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นัดแรกในกลุ่ม F คีร์กิสถานทีมอันดับ เก้าสิบแปด ของโลกจากการจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกส่วนไทยรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสาม ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกสื่อญี่ปุ่นได้พูดถึงในรูปแบบการเล่นอย่างเป็นระบบของมาชาดะอิจิอิหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่ประเดิมแมตช์อย่างเป็นทางการครั้งแรกกับไทยพร้อมกับได้พูดถึงประสิทธิภาพแนวรุกของทีมชาติไทยในเกมนี้แม้จะขาดสองนักเตะตัวหลักอย่างชนาธิปและธีรศิลป์ แต่ทีมของอิชิอิเลือกใช้สามผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกที่สร้างปัญหากับแนวรับคู่แข่งกีกิสถานได้เป็นอย่างมากซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นชื่นชมสุภโชคโสรชาติผู้เล่นจากเจลีกญี่ปุ่นใช้วิธีการเลี้ยงที่มีความดุดันในการเข้าโจมตีแล้วยังได้พูดถึงสมรัตน์เหมือนตาตัวรุกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ใช้ความเร็วในการสร้างปัญหากับคีร์กิสถานและเกือบทำประตูได้ถึงสองครั้งพร้อมกันนี้ยังได้ชื่นชมในความเป็นกองหน้าที่ยืนถูกที่ถูกเวลาอย่างสุภชัยใจเด็ด จากการยิงสองประตูในเกมนี้ในนาทีที่ ยี่สิบหก และหนึ่งลูกในครึ่งหลังนั่นเป็นชัยชนะเกมแรกของมาชาดะอิจิอิกับทีมชาติไทยซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นกำลังจับตาความสำเร็จของอิจิอิในทัวร์นาเมนต์แมตช์เมเจอร์แรกกับทีมชาติไทยนะครับโด่งดัง ความรู้สึกแฟนอาเซียนนะครับหลังเห็นทีมชาติไทยรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม สร้างผลงานกระหึ่มเวทีเอเชียเก็บชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์นัดเปิดสนามพร้อมกับขึ้นรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ วันนี้เรามาดูความรู้สึก แฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติไทยรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม คอมเมนต์ที่หนึ่งเป็นการเล่นที่ดีที่สุดเกมที่ดีที่สุดของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์คือทีมเดียวจากอาเซียนที่สามารถอยู่ในอันดับหนึ่งของกลุ่มได้ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณน่าทึ่งมากอันดับที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย คอมเมนต์ต่อไปไทยมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงมาก คอมเมนต์ต่อมาแม้แต่ซาอุดิอาระเบียยังอยู่ในอันดับที่เป็นรองไทย คอมเมนต์ต่อไปหวังว่าเกมหน้าไทยจะชนะอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปความภาคภูมิใจของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเก่งมากพี่ไทยการสนับสนุนจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามไทยญี่ปุ่นเป็นสามทีมโปรดของฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปยินดีด้วยประเทศไทยเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อย่างแท้จริงทีมเดียวที่ชนะจากอาเซียน แต่ผลงานที่ดีที่สุดจนถึงณตอนนี้คือเวียดนามนะหวังว่าทีมชาติของฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะพวกเขาในนัดที่สอง คอมเมนต์ต่อมายินดีกับประเทศไทยด้วยนะนั่นคือผลงานที่ดีเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไป Good luck โชคดี คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยนะประเทศไทยคุณสมควรได้รับสามแต้มในนัดนี้รักษาความแข็งแกร่งด้วยผลงานที่ดีที่สุดสำหรับนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อไปขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยพวกเราภาคภูมิใจในตัวคุณจากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะนัดแรกของทีมจากย่านอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์แข็งแกร่งมากๆจากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยเป็นแนวหน้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย และคอมเมนต์สุดท้ายไทยแลนด์อยู่ในระดับที่แตกต่างจากทีมในอาเซียน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบเก้ามกราคม